ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกเด้อครับเด้อ มาพบกับผมนะครับ บ่าวเกียร์ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 28 วันจันทร์เนาะครับ ของเดือนเมษายนเนาะครับเนาะ กะมื้อนี้ผมก็ได้หยุดการหยุดงานเนาะครับ มาเฮ็ดธุระเนาะครับ อยู่เมืองบูดาเปสต์ ประเทศฮังการีครับ มาต่อวีซ่าครับ มาต่อวีซ่า วีซ่าสิเบิดแล้วเนาะครับ สิเบิด เขาให้ต่อล่วงหน้าก่อน 3 เดือนเนาะครับเนาะ อยู่ประเทศฮังการีเนาะครับ กะผมก็มาได้สิ 2 ปีแล้วล่ะครับ เกือบ 2 ปีแล้วเนาะครับเนาะ กะสิต่อสัญญาอีก 2 ปีเนาะครับ กะหลังจากต่อสัญญาเนาะครับ ได้เรสซิเดนต์การ์ดแล้ว ได้วีซ่าใหม่แล้ว ผมก็มีแผนเนาะครับ วางแผนว่าสิได้กลับเมือพักเนาะครับเนาะ กลับเมือพักอยู่เมืองไทยเนาะครับ กลับเมือพัก 2 เดือนเนาะครับเนาะ กะสิไปเติมพลังใจเนาะครับ ไปเติมพลังใจ ไปพักผ่อนเนาะครับ ไปเพิ่มไฟให้เจ้าของซะก่อนเนาะครับ จั่งสิกลับมาสู้ใหม่อีกเนาะครับเนาะ 2 ปี กะสิอยู่ไปจนเป้าหมาย จนถึงเป้าหมายสำเร็จพุ้นล่ะครับ เพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่าผมมาทำงานเมืองนอกนี่ ผมมีเป้าหมายว่า ผมสิมาหาอุปกรณ์ต่างๆเนาะครับ เกี่ยวกับการเป็นชาวนาเนาะครับเนาะ เพราะว่าผมสิไปเตรียมตัวไปเป็นชาวนาเนาะครับ อุปกรณ์อิหยังวะติ สมัยซุมื้อนี้เนาะครับ มันก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแฮงเนาะครับเนาะ บ่ได้ใช้ควายไถ บ่ได้ใช้เกี่ยวเกี่ยวคือสมัยติกี้แล้วเนาะครับเนาะ อุปกรณ์นั่นก็คือรถไถเนาะครับ มันจำเป็นเนาะครับ รถไถเนาะครับ แบบนั่งขับเนาะครับ เอาสัก บ่ต้องเอาใหม่ดอกครับ เอามือสองนี่ล่ะครับ <laughs> เนาะครับ กับรถเกี่ยวข้าวจั่งซี้นะครับ กับแนวอัดเฟียงเนาะครับ ที่เอ่ยมานี่คือต้องซื้อสดอย่างเดียวเนาะครับ บ่ดาวน์เนาะครับ บ่ดาวน์ เป็นหยังจั่งว่าซื้อสดอย่างเดียวบ่ต้องดาวน์ มันจั่งบ่เป็นภาระเฮาเนาะครับเนาะ มันจั่งบ่เป็นภาระเฮา เฮาซื้อสดแล้ว เฮาสิเฮ็ดแต่ไร่แต่นาเฮาก็ได้ หรือว่าพี่น้องป้องปาย หรือว่าพี่น้องใกล้เคียงเนาะครับ มาไหว้วานมาบอกเฮาไปไถไฮ่ไปซอยแหน่จั่งซี้ เฮาก็สามารถไปได้เนาะครับ แล้วแต่เฮาขยันเนาะครับเนาะ ส่วนรถเกี่ยวข้าวนั่น มันก็ได้ตามฤดูกาลอยู่แล้วเนาะครับ ถ้าเฮาออกเงินสดนี่ มันก็บ่ได้เดือดร้อนว่าเฮาสิไปแล่นนำเงินเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถใจเย็นได้เนาะครับเนาะ เกี่ยวได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะครับเนาะ คือมันสามารถ สร้างรายได้ให้เฮาเนาะครับ หลายๆทางเนาะครับ เครื่องอัดเฟืองคือกันเนาะครับ เครื่องอัดเฟืองนี่ก็คือ ถึงฤดูกาลอัดเฟืองเฮาก็สามารถไปอัดให้พี่ให้น้องชาวเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้เนาะครับเนาะ นั่นมันก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะครับ ถ้าเฮาสิกลับมาอยู่บ้านเนาะครับ พี่น้องที่ทำการทำงานอยู่ หรือว่าทำงานในต่างแดนต่างประเทศอยู่เนาะครับ กะถ้ามีความคิดคือผมนี่เนาะครับเนาะ กะมีเป้าหมายแบบเดียวกันนี่ก็คือตั้งใจเนาะครับ ทำการทำงานเก็บเงินเก็บทองเนาะครับ เพราะว่าถ้าเฮาทุกคนก็ต้องกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าถ้าเฮาสิกลับไปอยู่อีหลี เฮาก็ต้องมีการเตรียมตัวเนาะครับ การเตรียมตัวสิกลับไปอยู่บ้านเนาะครับ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆสิกลับไปอยู่เลยจั่งซี้นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าสถานการณ์แต่ละบุคคลเนาะครับ อันนี้คือความคิดของบ่าวเกียร์เนาะครับเนาะ ถ้าเฮาสิเปลี่ยนอาชีพ เฮาก็ต้องเป็นมืออาชีพอีหลีเนาะครับ บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนอาชีพแล้วสิเปลี่ยนเลยจั่งซี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะครับ ให้เพื่อนๆที่ใช้แรงงานอยู่ ที่กำลังทำตามหาเป้าหมายอยู่เนาะครับ ที่เป้าหมายยังบ่ทันสำเร็จก็ขอเอาใจซอยเนาะครับเนาะ คิดหยังอยู่ทำหยังอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อครับเด้อ กะสิพอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งมาคุยกันใหม่ทักทายเนาะครับ เดี๋ยวผมสิได้เข้าไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ